เอาตอนนี้นะฮะมาถึงช่วงของ Music Alive แล้วนะครับที่เราจะเติมเต็มชีวิตไปกับเสียงเพลงนะครับและศิลปินที่จะมาเติมเต็มกับเราในวันนี้นะครับเป็นใครไปไม่ได้ผมบอกไปแล้วนะครับกับพวกเขาเลย Chill Sweet ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ไอ้หน้าคุ้นๆนะฮะเนี่ย
<laughs>
โอ้
โอ้
เคยเจอกันแล้ว
เราเจอกันเป็นครั้งแรกเออสำหรับที่เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ อืม
นะครับเอางี้ดีกว่านะฮะก่อนอื่นเลย วันนี้มาในฐานะของศิลปินด้วย แนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งทีละคนเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ก็
ครับผม <laughs> โอเคสวัสดีครับผมคุงครับร้อง
อืมสวัสดีครับผมตีครับลองลองด้วยครับ
อ๋อเราอยากลองด้วยด้วย
เราร้องร้องด้วยกัน
เราสองคน
เออเริ่มก็อยากลอง
สวัสดีครับผมสิทธิ์นะครับเป็นมือกีตาร์ครับ
อ่าฮะ
ครับผมเอสครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วทั้งสี่คนมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
เออจริงแล้วผมกับสิทธิ์เป็นรุ่นรุ่นน้องที่มหาลัยครับแล้วก็
อ๋อ
เออสิทธิ์ไปเรียนทำเพลงมา
ค่ะ
แล้วก็ทางเอสนี่ก็เป็นรุ่นน้องของสิทธิ์ที่โรงเรียน
อืม
แต่คือรวมๆแล้วคือจริงๆแล้วบ้านเราอยู่ใกล้กัน
อ่าในละแวกเดียวกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกก็เป็นรุ่นน้องรุ่นน้องกัน
<laughs> ใช่
อ่าฮะ
อยู่เนี่ยแหละแต่สรุปแล้วก็คือเอออยู่บ้านใกล้กันโอเค
ใช่ บ้านอยู่ใกล้กันแล้วก็ มาฟังเพลง
อาศัยรถไปเรียนด้วยกัน
ใช
เอาอะ
อะไร
่
ไรอย่างนี้
เออ
ทำนองนั้น
แล้วฟังเพลงในแนวเดียวกันนะครับ
ค่ะ อืม
คือเวลาขึ้นรถเนี่ยเปิดเพลงโอ้ใช่ใช่ใช่ก็เลยมาลองมาทำเพลงกันดู
โอ้ใช่
ก็เลยออกมาเป็น Chill Sweet
อ๋อเพลงเพลงแนวไหนอะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นจริงๆแล้วพวกเราจะ
ที่
นิปออยหน่อยก่อนแรปเตอร์
ฟังไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เราฟังกันตั้งแต่สุนทราภรณ์ไม่ใช่คือฟัง
เฮ้ย
ก็จะฟังแนวพวก อาร์ แอนด์ บี ครับพวกแนวป๊อปทั่วไปแต่ว่าพื้นฐานของเราทุกคนจะฟังเพลงป๊อป
อืม
อ่า
อืม
จะไม่มีใคร
ง่ายๆครับ
อ๋อ
ฟังเพลง
เราไม่ฟังยากครับ
ใช่
เออแล้วมาพูดถึงชื่อวงนิดนึงทำไมถึงชื่อว่า
นะฮะ
Chill Sweet ล่ะคะ
เออผมงงมากเพราะว่าคือ
มันโอ้
คุณทำร้ายแบบพิธีกรมากเลยนะเวลาเราจะอ่านชื่อเนี่ยเราทุกคนต้องเคยทีเจที่ต้องเคยอ่านผิด
ใช่
เพราะว่ามันมีตัว I อยู่ตรงกลางไงชิลแล้วก็ I
ใช่
sweet Chill Sweet
ใช่
เออ
ทำไมอะคะ
อ่าก็
ขอเคลียร์หน่อยฮะขอเคลียร์หน่อยฮะ
คือผมเป็นคนตั้งชื่อเองครับก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ที่จะอ่านผิดนะครับเพราะว่า <laughs> มันอ่านยากมากเหมือนกัน
บอกอะไร symbolic มีปัญหา
ก็เอาที่มาก่อนแล้วกันนะครับ Chill Sweet ก็คือ
ค่ะ
อ่า เอาวงเล็บไอ้ตรงกลางก่อนวงไอ้วงไอ้วงเล็บไอ้ตรงกลางเนี่ยมันเหมือนกับว่าอ่าผมต้องต้องการจะให้มันเล่นคำให้มันแปลว่า chilli ที่แปลว่าพริก
อื ม
C H I L L chill แล้ว
อืม
ค่ะ
วงเล็บไปสักนิดนึง
ชิลลี่
อ่านว่า chilli ที่แปลว่าพริก
อ่า
sweet ก็คือหวานเพราะฉะนั้น chillisweet มันมันก็เหมือนกับมีความหวานมีความเผ็ดร้อน
อ
อยู่ในอยู่ในแนวดนตรีป๊อป
ืม
อืม
ที่เรามี
ค่ะ
อ่าอาจจะเป็นอะไรประมาณนั้นอันนี้คือที่มาของ
อ๋
Chill Sweet ใช่
อ
อ๋อคือทั้งเผ็ดทั้งหวานไม่อย่าแปลว่าพริกหวาน
อ่าใช่ครับ
ก็เลยจะบอกว่า กลายเป็นพริกหวานพริกที่กินแล้วหวานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
เออ
ค่ะ
นะฮะอ่ะต่อกันอีกนิดนึงละกันปกติเนี่ยครั้งก่อนมาแบบเหมือนเป็นผู้เข้าประกวดนะแล้วตอนนี้มาในฐานะศิลปินแล้วนะฮะ
อืม
คิดถึงมิวสิกแก๊งนะเออ
คิดถึงมากครับเวทีที่เรา ยืนต้นตื่นเต้นครับเนี่ยที่มายืนทุกครั้งวันนี้ก็ตื่นเต้น
ที่นี่เหมือนเหมือนเป็นห้องซ้อมดนตรีเราไปแล้ว
มัน
มาบ่อยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่มามามาค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน
เก็บค่าชั่วโมงได้ไหมฮะ เก็บค่าชั่วโมงซะหน่อย
ค่ะ เออ
นะครับ
อืมครับ
แล้วเอางี้ดีกว่าต้องต้องถามนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือครั้งก่อนเราเจอยังเป็นผู้เข้าประกวดตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วมีอะไรที่แบบ
อืม เปลี่ยนไปบ้างไหมเออมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง
เออเปลี่ยนไปบ้างไหมมันยากไหมในการที่แบบเออเรามาในฐานะศิลปินละ
ให้น้องตีพูดมาก
ยากไหมเหรอครับก็ก็ถือว่ายากขึ้นครับเพราะว่าเพราะว่าการทำเพลงเนี่ยดูเหมือนมันจะง่าย
ครับผม
ออกมามีเพลงมีผลงานอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
ในห้องอัดในทุกอย่างลายทุกอย่างที่เราออกมาเนี่ยมันมันก็ลำบากเหมือนกันนะครับที่ออกมาแต่ก็
อืม
แค่
สนุกดีครับเราชอบ
แค่คำคำเดียวครับ
อือฮึ
เราคิดว่าได้แล้วแต่ว่าโปรดิวเซอร์บอกไม่ได้
ก็ร้องกันเป็นชั่วโมง
อืม
ก็ร้องมันชั่วโมงแค่คำคำเดียวเพราะว่า
เหมือนกัน ท่อนแค่ท่อนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเป็นประสบการณ์ใหม่มากครับที่เราเราร้องเล่นในห้องน้ำในอะไรเราไม่รู้ตัวเองครับพอเราเข้าห้องอัดปุ๊บเราก็จะแบบโอ้
ค่ะ เออ
มันผิดตรงไหนอะไรเงี้ย
ก็ต้องเหมือนเก็บรายละเอียดมากขึ้นละเอียดกับงานมากขึ้น
ใช่ก็จะมีประสบการณ์มากขึ้นครับ
อ๋อปกติร้องในห้องน้ำไง
ค่ะ
แต่ห้องอัดเนี่ย
เออ
ถ้าสมมติว่าเอาโถเถออะไรไปตั้งอาจจะร้อง
ค่ะแล้ว
ใช
ดีร้องได้เร็วเลยอ่ะไม่ถึงชั่วโมง
่
เป็นความเคยชินอะไร
สรุป
เออ
อย่างงี้ป่ะ
แล้วห้องอัดไปในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
เออค่ะแล้วซิงเกิลแรกที่ปล่อยมามีชื่อว่ายอมให้เธอนี่เป็นเพลงแนวไหนคะเป็นเป็นป๊อป
ครับ
อาร์ แอนด์ บี อย่างที่เราเคยฟังกันหรือเปล่า
จริงๆมันก็เป็นเพลงป๊อปอะครับแต่ว่าเออในตัวใช่
มันมีหมดเลยป๊อปโซล อาร์ แอนด์ บี อยู่ในสามอันมีสามอันครับสามรูปแบบ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีมีชื่อเรียกเฉพาะตัวไหมหรือว่าก็เรียกแบบสามแบบนี้แหละ
ก็ฟิวชั่นป๊อปฟิวชั่นป๊อป
ใช่
อืม
ก็คือผสมผสาน
เราเป็นแนวฟิวชั่นป๊อป
อ๋อ
ทุกอย่าง
ค่ะ
ผสมผสมรวมๆเอาเข้า
ผสมกัน
ใช่ใช่
มือเน็กปั่นอะไรอย่างเงี้ยออกมา
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
<laughs> ครับครับ
นะฮะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างดีกว่า
ค่ะ
feedback ของซิงเกิลนี้ฮะ
ก็ เราจริงๆ
น้ำตาแตกไป
<laughs> ยัง จริงๆเรา
<laughs>
เขาใช่ไหม
เราไม่ได้รู้ feedback มากครับแต่ว่าเราก็ดีใจครับที่ที่ร้องให้คนฟังหรือว่าเปิดตามวิทยุหรืออะไรครับ
อืม
ค่ะ
เรายังไม่รู้ feedback ว่า เป็นยังไงยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ ไปเสาะหาว่าตอนนี้มันถึงไหนแล้วอะไรแล้วอะไร
อื ม
เอางี้ดีกว่าคนใกล้ตัวได้แบบเออมี
ฮะ
เออคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้
คอมเมนต์มีอะไรบ้างไหม
อ๋อ
เพื่อนๆว่าไงบ้าง
เขาบอกเพลงเพราะมาก
เนาะมันก็ต้องอวยกันอยู่แล้ว
<laughs> ของตีว่าไงของตีว่าไง
ก็ก็เพื่อนก็เฮ้ยวันนั้นเห็นเห็นหน้าเนี่ยไม่คิดว่าร้องเพลงเป็นอ้าว
อ้าว
อ้าว
ก็เลยอ๋ออ่านั่นใช่ใช่เราใช่เราอะไรเงี้ยอืมอ่า
ของฉันเองล่ะที่อยู่ในทีวีนะ
อ่าประมาณนั้นก็
โอ้ยดีใจ
ค่ะ
ก็พอเลยครับ
นะ
เพราะส่วนใหญ่แล้วเออมันจะหนักที่
เออ
เอ็ม วี ครับเวลาเขาเห็น เอ็ม วี เขาจะแบบ เฮ้ย ควงสองคนเลยเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีมีเอ็มวีให้ดูไหมฮะ
มันในมีมันจะมีเหมือนว่าแบบผู้หญิงอะไรอย่างงี้ด้วยอ่า
มี เอ็ม วีให้ดูไหมคะวันนี้
เนี่ย
วันนี้
อ๋อเดี๋ยวมีเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อน่ะ
มีอ่า
เดี๋ยวมีนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะอ่ะพูดถึงเดี๋ยวขึ้นมาเลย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 
เดี๋ยวจะได้รู้ว่า
ขึ้นขึ้นมาเลยเออขึ้นมาเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมเออว่าพูดถึง
เออ เออ
เอ็ม วี ดีกว่าถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
นี
อืม
เอ่
ขึ้นมาแล้ว
อ
เอ็มวีตอน
อันน่า
ก็
อ่ารอไหมฮะ
หล่อปะล่ะ
เอ็มวี
<laughs>
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนไปถ่ายทำอันนี้ตอนแรกเราไปเราไม่คิดว่า
ต้องมีผู้หญิง
เราใช่
ไม่รู้เลยว่าจะมีผู้หญิงด้วย
แล้วสุดท้ายชอบไหม
ชอบมาก
ชอบ <laughs> ชอบอยู่ดี
คือชอบอะไรฮะชอบ
อ๋อ
เอ็ม วี หรือชอบผู้หญิงครับ
<laughs> ชอบ ชอบเอ็มวีครับ
มันก็เหมือนว่าแบบว่าบรรยากาศก็เหมือนกับแบบเราเราเรามอบเพลงนี้มีคนอยู่ใน
อืม
ค่ะ
ในเหตุการณ์นั้นด้วยเราก็เลยเราขึ้นมาเล่นแล้วเราก็
เป็นปาร์ตี้อะครับผม
มอบเพลงนี้กับผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นก็ก็ยังก็ยังไม่รู้ว่าใครก็ยังไม่เฉลย
อืม
ก็ต้องไปดูเอง
ก็ต้องไปดูกันเองว่าแบบสุดท้ายแล้วคือใคร
จริงๆเนื้อหาของเพลงยอมให้เธอนี่มันเป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกับแบบว่าจริงๆแล้วผมว่าคิดว่าทุกคนที่มีเพื่อนว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือว่าคู่รักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เราต้องเราต้องแคร์เขาอยู่แล้วเพราะเราเขาเขาเป็นเพื่อนเราเป็นเป็นแฟนเราเป็นอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆความรัก
ต่อให้ต่อให้เขาจะผิดยังไง
ก็ให้อภัยอย่างเงี้ยเหรอ
สุดท้ายให้อภัยแล้วก็ยอมให้เธออยู่ดี
เฮ้ยจริงจริงจริง
จริงๆความรักมัน
โอ้
นิดนึงนิดนึงถ้ายังรักอยู่นะถ้ายังรักอยู่นะ
ใช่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 สุดท้าย
ความรักมันอยู่ที่การยอมอะฮะ
ใช่
ถ้าไม่ยอมก็ไม่รักกัน
เออ
ความลับเรื่องของการยอม
ใช่
อืม
ยอมทุกอย่าง
ยอมให้กันซึ่งกันแล้วกัน
มันก็ต้องยอมให้เธอ
ตบทุบตี
อะไรอย่างนั้น
ยอมเลยเออ
ไม่ใช่อะ
ค่ะอันนี้ปล่อยซิงเกิลแรกออกมาแล้วจะมีซิงเกิลต่อไปให้ติดตามกันอีกไหม
แน่นอนครับเรากำลังทำกันอยู่ครับตอนนี้
อุ้ยเหรอ
ใช่ครับตอนนี้อยู่ในขั้นทำดนตรี
production
production
อุ้ย
มาแนวไหนมาแนวไหนมาแนวไหน
เออใบ้นิดนึงได้ไหมเป็นแนวไหนเพลงเร็วเพลงช้า
ก็ยังเป็นปองครับแต่ว่าเราจะอยู่ใน medium กลางๆจะเร็วขึ้นกว่ายอมให้เธอ
อืม
แต่ว่าเนื้อหามันจะเข้มข้นกว่า
อืม
คราวนี้เริ่มไม่ยอมแล้ว
ใช่
เริ่มเริ่มมีการใช้กำลังเกิด
เลิกเลิก
จริง
ตอนแรกเพลงแรกเรายอมให้เธอเพลงนี้เราให้เธอยอมมั้ง
ขึ้น
ๆใช่
อ่า
อ่ะเนอ
อ๋อ
ใช่ใช่
ะขอตีกลับนิดนึง
มันก็ต้อง ผัดกันยอมกันนะครับ
เออนะ
ค่ะ
ต้องต้องผัดกันบ้างผัดกันบ้างนะครับ
เออ
ครับ
เอางี้ดีกว่าเพราะว่าก็คิดว่าแฟนๆหลายคนก็มีตั้งแต่ตามเชียร์ตั้งแต่ประกงประกวดเลยนะฮะโหวตอะไรกันเข้ามาเยอะ
ครับ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมเออ
พี่ฝากก่อน
ก็ ก็พวกเราเป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับซึ่ง ซึ่งก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่ก็เพลงพวกเราอ่ะก็อยากจะให้ฟังลองฟังดูครับสำหรับคนที่แบบเอ้ยทะเลาะกับแฟนแล้วก็แบบเฮ้ยเราเราเราอยากจะคืนดีกับเขานะอะไรเงี้ยเพลงนี้ลองมอบให้เขาดูครับอาจจะแบบเป็นอีกทาง
ครับ
จะเลิกกันเลย
อย่าสิคุณเพลง
ใช่ฮะ
คืออยากจะให้ให้เพลงของเราครับเป็น
นี้มันง้อนะฮะ
อืม
moment หนึ่งในชีวิตของ
ใช่
โอ้ยชอบ
อ๋อ
ใครก็ได้
คำนี้จังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โมเมนต์หนึ่งนะ
ถ้าถ้าถ้าใครยังก็
ขอร้องฟังกันเถอะครับ
โอ้โห ถ้าใครไม่รู้ไปไหนก็คือติดตามเราได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท truemusic ดอท คอมครับผม
ครับผม
ค่ะก็สามารถติดตามข่าวสารแล้วก็ฟังเพลงของเขาได้ด้วยในเว็บ
ใช่
ครับ
truemusic ดอท คอมนั่นเอง
ครับ
ใช่แล้วนะครับก็เรียกว่าอ่ะสำหรับวงนี้เนี่ยวันนี้ได้ไลฟ์กันสดๆแน่นอนนะฮะบนเวทีนี้ใน Music Gang นะครับในช่วง
ค่ะ
Music Alive นะครับ